นี่ สามระบบของร่างกาย สองสาม สามแปดสามเก้ายกมือดิ ใครเลขที่สามแปดสามเก้า ส่งหรือยัง ระบบต่างๆในร่างกาย สิบเจ็ด เฮ้ยมาเป็นตัวทำไมมันเจ็บคอวะ สิบเจ็ดใครครับ
มุมไม่สวยอ่ะ
ส่งหรือยัง
Yolah.
คุณกรคุณกร
มุมกล้อง
Cicak bunyi kan?
เล่นมากคุณกรงานเยอะคุณกรงานอีเวนต์เยอะคุณกร
โตโน่ระวัง
สี่เก้า
จับไว้จับเขาเดิม
ใครสี่เก้า แล้วอยู่ไหนอ่ะ ก็หนูไม่ได้ไปเอาไง ไปเอาที่โต๊ะสิมีเยอะอีกนู่นหกทับสาม มีเยอะอีกไปเอาเลยไป ครูเอามาเอาขึ้นมาไม่ได้
ครูเจ็บมือค่ะ
เอาฟัง งานต่อไปข้ามไปก่อนนะงานที่สามเอาเปิดในระบบดูนะคะดูใบงานในระบบที่เขาส่งไปแล้วส่งไปแล้วนะอันนัท อันนัทหรือว่าเรานะอันนัทใช่ไหม ดูงานที่สามแสดงความขัดแย้งงานที่สี่ งานที่สี่ห้าหก สี่กับห้าที่นักเรียนต้องทำ แล้ว ทดสอบสมรรถภาพไม่มี หรอ
Boleh cuba Island. อืมสวย
ไม่มีหรอ
จึ้งมาก
โมห้า
มุมสูงอ่ะ
โมห้า ไม่มีหรอทดสอบสมรรถภาพ
เออสวยไขว่คว้างไขว่ค้าง ไขว่ไขว่ขาไขว่กะกะอะไรนะ
สองสามสี่ห้าหก ทดสอบสมรรถภาพ
กูได้อะไร
ไม่ส่งมาแค่นี้
อันนั้น อ๋อเยอะค่ะ
อาจารย์เป็นรายงาน อาจารย์ให้ดูแค่นี้เองอาจารย์ไม่ให้ดูคะแนนเต็มอาจารย์ให้ดูในสมุด
Tidur balik.
งานที่สามคืออะไรงานที่สี่คืออะไร
ใบงานภาพเกมนั้นนั้นนาการ
อะไรวะ
เกมนันทนาการเนี่ยแบบเหมือนแบบปีก่อนเงี้ย
เอาดูงานที
ยาละยาโอ้โหอันนั้นโอ้โห
่ งานที่สี่
พูดอะไรไม่ได้มาเยอะ
แบบฝึกหัดสุขภาพในชุมชน ใบงานทำยังไงคะ ให้นักเรียนไปถ่ายรูปงานในชุมชนของนักเรียนเอาเฉพาะชุมชนของเรานะเช่นกองสาธารณสุขไปให้บริการเรื่องสุขภาพตรวจความดันเบาหวานคนแก่นึกออกไหมอ่ารูปอย่างนั้นแหละถ่ายรูปโครงการยนต์หนึ่งสองถ่ายรูปที่เรากำลังบริการประชาชน สามถ่ายรูปเรากำลังช่วยเขา ช่วยเขาในเรื่องอะไรจัดเก้าอี้หรือจัดคิวให้กับ นึกออกไหม ที่ว่าสาธารณสุขใน ตามโรงพยาบาลมาให้ บริการเรื่องสุขภาพนี่คือหนึ่งนะ แต่บางคนช่วงนี้ไม่มีการให้บริการสองเราก็ทำเรื่องอะไร เทศบาลหรืออบตมาทำความสะอาดหมู่บ้านเรา ใช่ไหมเก็บขยะหมู่บ้านเรา หรือว่า มาฉีดท่อ อย่าเพิ่งคุยค่ะ อย่าเพิ่งคุยฟังเดี๋ยวไม่รู้เรื่องส่งมาผิดอีก เทศบาลอบตมาฉีดน้ำในหมู่บ้านเรามาทำความสะอาดพูดง่ายๆเข้าใจไหม
Ada mana?
อาจจะเป็นสัปดาห์ความสะอาด ที่อบตมาแล้วก็ถ่ายรูปที่เขาฉีดน้ำแล้วก็ ให้เพื่อนถ่ายรูปในขณะที่เรากำลังช่วยหรือเรากำลังยืนดูด้วยก็ได้รู้ว่าเราเป็นคนทำ แล้วก็ถามยอว่านี่โครงการอะไร โครงการอะไรพี่เดี๋ยวก็ให้คำตอบมาแล้วเราก็อธิบายว่าวันที่นี้เดือนนี้พศนี้เวลาเท่านี้ เทศบาลอบต มาทำความสะอาดหมู่บ้านของข้าพเจ้าหรือของผมของหนู เนื่องเป็นสัปดาห์ทำความสะอาดเป็นโครงการของเทศบาล หรือเป็นโครงการรักความสะอาดหรือเป็นโครงการที่อบตช่วยรักษาสุขอนามัย ถามเยาว่าเป็นโครงการอะไร แล้วเราก็มาบรรยายว่าจะมาทำอะไรบ้าง
ภาพเหมือน
มาฉีดน้ำทำความสะอาดคูน้ำมาลอกคูน้ำเพื่อป้องกันยุงลาย
เหมือนมีอ่ะ
เพื่อไม่ให้มีเชื้อโรค
Payah dah dia.
แพร่กระจายของแมลงวัน
Salah aja tiga ni.
ถามเยาว่าจะทำเพื่ออะไร นะและใครได้ประโยชน์ก็คือชาวบ้านใช่ไหมคนในหมู่บ้านได้ประโยชน์ ก็คือ หมู่บ้านก็น่าอยู่ปราศจากโรคมีความสะอาด ใช่ไหมนั่นคือประโยชน์ของมัน เราก็บรรยายแบบนั้นเอารูปภาพมาสามรูปมาแล้วก็บรรยายไป ว่าในหมู่บ้านเราคนเนี้ยมาทำ อ่านี่ที่สองนะ สามอสมก็ได้ ไม่ใช่ทำหมดนะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สามอสมในหมู่บ้านเราทุกๆสัปดาห์อสมจะเดินใช่ไหมไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของคนในแต่ละบ้านหรือไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงเราก็ไปกับยอแล้วก็ถ่ายรูปที่ยอให้บริการบางทีเรา
ใช่ชุมชนปะ
มันต้องมีมันมันต้องมันต้องเป็นชุมชนที่แบบ
ช่วยให้เพื่อนถ่ายรูปเรา หรือให้อสมอีกคนหนึ่งช่วยเราแล้วก็ยกเด็กไปชั่งน้ำหนักให้ก็ได้
อะเหาะรัฐแบบดูแลจริงๆอ่ะอันนี้
นี่ก็คืองานอสมแล้วก็บอกว่าอสมเป็นโครงการอะไร
ปานา mana boleh Bunyilah กูไม่ชอบ
เธอไปทำไปถ่ายรูปที่เขาทำงานวันที่เท่าไหร่วันอะไรวันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ เดือนอะไรพศอะไร ก็บอกว่าเป็นโครงการอสมเขียนว่าโครงการบริการอะไรก็แล้วแต่ แล้วบอกว่าได้ประโยชน์กับใคร เพื่อใคร เพื่อ
ตัวเรา
เพื่อ เพื่อใครอะ
งบประมาณ
เพื่อเด็ก ใช่ไหม เด็ก
และเยาวชน
ตรวจทุกโภชนาการของเด็ก การเจริญเติบโตของเด็ก พัฒนาการการเจริญเติบโตของเด็กวัยเท่านี้อายุเท่านี้ อสมทำเป็นรายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปีแล้วแต่ นี่ก็คือที่เธอจะเลือกได้อันที่สามนะ
Tapi mana
ที่ครูยกตัวอย่างสามอย่างนี้เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้
kakung tuh ada sekepok. Ini
สี่
มันต้องมี
เธอมีจิตอาสาโครงการในของมหาวิทยาลัย หรือโครงการของหมู่บ้านเธอ หรือโครงการของผู้ใหญ่บ้านอบตเธอ ไปเก็บขยะที่ทะเล เธอแน่นอนเธอเก็บเต็มๆเลยใช่ไหมจิตอาสาได้ รูปนี้ก็ได้ เธอเก็บขยะริมทะเล แล้วก็ไปขอโครงการกลับมา มาย่อโครงการเขาเลย ไปขอกับนายกกับอะไรกับสมาชิกอบต โครงการเก็บขยะจิตอาสานี้เพื่ออะไร
ไปหมดเลยปะ
มีประโยชน์กับใคร
มันเรื่องอะไร
ทำทำไม
อ่า
เข้าใจไหม นี่คือข้อมูลที่จะต้องเขียนในนั้น
ทำทำไม ฮะทำทำไม
แต่รูปต้องมีสามรูป รูปโครงการถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแต่ว่าต้องถามยอ รูปที่ยอกำลังดำเนินการ รูปที่มีเราที่เราช่วยเขาอะไรมั้งนี่เป็นเรื่องที่เท่าไหร่ละ
เซ
ไป
เรื่องที่สี่
ต่อ
เรื่องที่ห้า
มาครับ
ให้เลือกนะ ให้เลือก ไม่ใช่ทำหมดนะเลือกอันใดอันหนึ่งที่เธอสะดวกในหมู่บ้านเธอทำ
อ๋อ ดีมากดีมาก สายนี้มึงก็จะด่าแล้ว
ห้า เธออบรมยาเสพติดในหมู่บ้าน
จดดิ
เกี่ยวกับสุขภาพนะ
เยี่ยม
เกี่ยว เกี่ยวไหมยาเสพติดเกี่ยวกับสุขศึกษาไหม
เยี่ยม
เกี่ยว เธออบรมภายในเดือนนี้ก็ได้ ที่เธออบรมผ่านมาแล้ว อย่างเช่นห้องมหกทับหกรอมฎอน เยอะเลย รูปโยไปเก็บขยะตามริมทะเล แล้วก็รูปที่โยอบรมยาเสพติดที่โยถ่ายกับกลุ่มคนเยอะๆ รูปที่โยทำกิจกรรม
อะไร
แล้วก็โยถ่ายรูปกับพวก
ไม่ได้อันนั้น
ร่วมเป็นกิจกรรมกับโย
มึงเก็บขยะ
อ่าเดี๋ยวโยก็บอกว่าโครงการนี้คืออะไรโยไปทำ
ไม่
ไม่ต้องช่วยอันนี้มึงไม่ได้ช่วยแค่ไป
เมื่อไหร่แบบไหน ทำเพื่ออะไร
อบรม
ของโยมีครบแล้ว หรือ
อันนี้อบรมอยู่กับอะไรเจียวบอก
อีกอันหนึ่งก็คือเธอไปอบรมเกี่ยวกับขับขี่ความปลอดภัยได้ไหม
กีปาคาบากีตุลาตุวะพากิตทากอง
เจ้าหน้าที่เลย
ได้ไหมได้
ได้ได้
เพราะวิชาสุขศึกษาเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ได้
ได้
ไปอบรมเกี่ยวกับการจราจรได้ไหม ได้ ทั้งหมดนี้เลือกมาอันใดอันหนึ่ง ที่เป็นกับตัวเราในหมู่บ้านเรา
อืม
ในชุมชนเรา
อืม
ว้า
ไม่มี
โอเคไหม ส่งกลางเดือน
หน้า
สิงหา
อ๋
อ๋ออาจารย์ท้ายๆเลยอาจารย์เยอะต้นเดือนต้นเดือนสิงหาตื้อรอดอbanyakอาจารย์
ต้นเดือนสิงหา
เยอะตั้งแต่วันที่
ครูให้กลางเดือนสิงหาจะจะเอาต้นเดือน
ได้ ท้ายๆเยอะวันที่ห้าดับ
ท้ายๆสิงหาเหรอ
อ๋อเยอะวันที่ห้าดับไปวันที่สิบห้าที่เรียนรอดอรวด
เอาฟานี้จบ อ่าโอเครอจะวันไหนนะ
วันที่ห้าถึงวันที่สิบห้า
อ๋อ
รวดเลย
ท้ายโอเค ท้ายสิงหาส่งได้แต่ผู้หญิงไม่ได้ ผู้หญิงต้องส่งก่อน
อ่า
แต่ฟังให้ดี
เลิศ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 
ใครสามารถไปทำได้แล้วก็มาส่งภายในสิ้นเดือนนี้จะได้บวกห้า
หนูไม่ได้เรียนรอดอนะคะแต่หนูเดี๋ยวหนูจะทำเหมือนในรอดอ
ยังไม่ตรวจงาน
Allah Akbar, kau namu อาจารย์ sebengai.
ยังไม่ตรวจงาน ให้บวกห้า เอาให้กับคนขยันไง
Baik nak kenyang baik mana seru banyak cari bukan baik mana tahu.
ก็ขยัน อ่าก็บอกแล้วก็ไปหาไง
Oh, anamai tak jalan macam tu.
เอาก็เอางานอื่น อ่า ก็บอกแล้วทั้งหมด
Nah, dah pas pengah pergi อบรมใบขับขี่ Dia kena cong tiga bulan <laughs> boleh pergi อบรม
เด
อบรมที่ไหนอ่ะน้องจอ
เด
Semua.
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวแล้วกูพูดถึงที่มันแต่ก่อนเยอมาอบรมที่โรงเรียนจำได้ไหมที่เขามาเป่า
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีอาจารย์
อสมก็ได้
แม่มึงไง บอก
แม่กูไม่ได้เป็นอสม
แม่งเป็นไรแม่งเป็นไร
ที่เราเองใช่ไหม เออได้ ไปไปไปโรงพยาบาลเหรอใช่ไหมเออไปตรวจงานโรงพยาบาลได้เอาเลยรูปเราเขียนเลย
เออเลิศเลิศอาจารย์ปกติ
เข้าใจไหม
อาจารย์จิตอาสารถดเลยเดี๋ยวอาจารย์
จิตอาสารอดอเกี่ยวกับอะไร
โยกิ ไปกวาดจิตอาสาไปช่วยเก็บขยะ
ได้
สามแสนให้เออ
ไม่ได้ ต้องมีตัวเรา ถ้าเราเป็นรอดอแล้วก็ไปไปทำความสะอาดมัสยิดล้างล้อมัสยิดได้
อาจารย์ไปปลูกป่า โอ้แต่ยังลืมเขียวมหนึ่ง
อ๋ออาจารย์ปากกาลูโครงการนี้ในห้องนี้เลยเหรอ
เยี่ยนะ
โครงการอะไร
เก็บขยะกวาดมัสยิดภายในห้องฮัจญ์เนี่ยเพื่องานอาจารย์อย่างเดียว
เออทำทำด้วยกันซูโม่แต่แล้วก็
จะไปหมดเลย
ใช
อ่า tapi
ทำ
่
ได้
เพื่องานอาจารย์อย่างเดียว
อ่ะ
ได้
ได้แล้ว
ได้
อ๋ออาจารย์ปากกาลูแบบอันเดียวให้อาจารย์เฉพาะผู้ชายเป็นกลุ่มไปเลยเลยเหรอ
ผู้ชายเป็นกลุ่มแต่ต้องเอารูปเดียวเดียวด้วย
อ่าโอเค
ได้อ๋ออ๋อtapi tapi wak di
ทำจริง
so lu.
ทำจริงอ่า
ทำจริง
Oh,
อย่าแอบ
อธิบายรอบเดียวจบ
เราที่เราเป็น
Kena ada ป้ายโครงการlah.
เอ้ยjangan jangan ไปวงการต้องปวด
ว่าไว้นิวสอบแก
เอ้ยเอ้ย
ต้องไป
เอ้ยเดี๋ยวยัน
ไปกลาง
แล้วโครงการอะไรอ่ะ
เหมือนกันเลยโครงการไปไปสอนอ่ะ
มันไม่ใช่ของชุมชนมึงไง
ก็ไม่ใช่ของชุมชนอ่ะ ก็อย่างของอำเภอเมืองอ่ะ
ไปดิ ไปดิ เอาเอาเข้าดิ
ก็ไปแล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วถามเยอะดิ
เป็นโครงการอะไรคุณเรียน
มึงกูกูขำมาตะเกีย มึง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  กูเป็นกล้องวงจรปิดอ่ะ
บ้า
ไม่ดีนะอย่าให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นไม่เอาถ้ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมา ศูนย์ทันที โอเคนะ
Puasa je.
ไปทำให้มัสยิดไหนตกลงกันให้ดีพยายามถ้า เยอะเนี่ยเอามัสยิดที่มัสยิดที่สกปรกที่สุด
Jadi mana so cuci dah. Oh.
มัสยิดที่คนไม่ดูแลเลย
อาจารย์บ้านอาจารย์อยู่ไหนอาจารย์ บ้านอาจารย์อยู่ที่ไหนอาจารย์
เออมัสยิดกูสะอาดมากเขาทำทุกวันศุกร์
ใช่ไหม
เขาทำทุกวันศุกร์สะอาดเขา
มัสยิดบานาก็สะอาด
หออีก ครูทำทุกวันศุกร์เลย โอเคนะเข้าใจแล้วนะ
โอเคนะครับ
อ้าวงานต่อไป รูปภาพนันทนาการใบงานที่ห้า รูปภาพนันทนาการ
Jadi dia กล้องที่เกียจจับแล้วนะ
เกมนันทนาการไม่ใช่คือพวกเกมนันทนาการที่คุณต้องการพยายามอย่าให้ซ้ำกัน เอารูปภาพเกมนันทนาการเช่นหนึ่งรูปใหญ่แผ่นกระดาษ เอ สี่ เกมวิ่งกระสอบ เกมที่สนุกสนานอ่ะเข้าใจไหมแต่มีการออกแรงมีความสนุกสนานมีการวิ่ง มีการคลานมีการอะไรก็วิ่งไปวิ่งมา
ลีลาศ
เช่นวิ่งกระสอบรูปภาพหรือวิ่งเปรี้ยว วิ่งตะขาบ
ขบวนน้ำแข็งค่ะ
ขี่ม้าส่งเมือง
ฮะ
แล้วก็ อะไรอีกเก้าอี้ดนตรี
เอ้า แล้วใครจะจัด
ปีจับ
ใครจะเป็นคนจัด
อะไรอีก มวยทะเลไม่เอานะ
ไม่ใครจะเป็นคนจัดอ่ะ
ที่แน่ๆมี
นะ อะไรนะ
เออมีเหอะ
ปิดตาอะไรนะปิดตาตีปี๊บอ่าได้
ส่วนร่วมเดี๋ยวไปแอป
อะไรอีก
Kita pergi apa
คนซ่อน ผ้าไม่เอา
ramai ke pergi start. Boy apa dia buat tak tak apa kalau kau amal tak.
ไม่เอาแบบนั้นไม่เอาอะไร อะไรอีกอะไรนะแย่รูอะอะไรนะที่มาใส่ใส่
Nah, miru miru pu.
แล้วก็มากลมๆแล้วก็แย่แย่อะไรใส่รูอะจิ้งหรีดแย่ใส่รูอะไรไม่รู้นะอันนั้นก็ได้ เธอพิมพ์คำว่านันทนาการ
ลีลาได้ไหม
แล้วก็รีบพิมพ์ชื่อซะ ใครจองก่อนได้ก่อนในแชทของตัวเองในแชทของตัวเองกลุ่มแชทเลย
Is that?
ถ้าใครมาซ้ำกับเธอไม่ได้แล้วเธอต้องใส่
มีฟุตบอล
อะไรนะ
ในแชทกลุ่มเลย เอาใครคนแรกใส่เลยแล้วที่ครูฝากมาทั้งหมดแล้วก็นอกนั้นถ้าไม่ทำก็ไม่รู้นะ เกมนันทนาการใส่ในแชทกลุ่มห้องตัวเองถ้าคนไหนเอาแล้วก็ห้ามเอาซ้ำ ใครเอาแล้วก็ห้ามเอาซ้ำ
โทรศัพท์กูอยู่ไหนอ่ะ
อะไรอีกกินวิบากก็ได้กินวิบากก็ได้เพราะต้องวิ่ง แล้วก็วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลหรือวอลเลย์บกวอลเลย์บก แล้วก็อะไรนะ ส่งบอลเกมส่งบอล
ค้างอีเหี้ย
เออยังไม่ทำวอลเลย์บอลจบ
บ้า อ๋ออ๋อคือได้ละ ดีดีข้าว
แล้วถ้าเราจะสุไลมันแสดงว่าคนนี้
มีคนเอาแล้ว ไอ้เหี้ยค้างไอ้สัตว์
เร็วมากเลย ตัวอีเวนต์ดี
<laughs>
ขี่ม้า
ลบแล้วลบแล้วลบแล้วเร็ว
ขี่ม้าส่งเรือ
วอลเลย์บอลจบ
แต่ว่างูกินหางได้งูกินหาง
งูกินหางงูมังอ่ะ
เสคุณเอามอนซ่อนผ้าไปแล้ว
อธิบายโครงการคืองานเมื่อกี้ที่อธิบายโครงการเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าใคร ทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรและมีประโยชน์เพื่อใคร
หมอนซ่อนผ้า หมอนซ่อนผ้า แน่ใจกัน
สลือ
งูกินหางลงมา กว่านี้อ่ะ
อาหารรังไม่สวยงาม เอาอันนะ เด็กผู้ชายเดินไปค่ะ อันนะ วอลเลย์บอล
ไอ้บ้า
ไม่ได้ดีเข้าสามไม่ได้ ดีดีเข้าสามไม่ได้มาอีกเจ็ดไม่